เออนี่ก็จริงนะ
กราบสวัสดีทุกคนค่ะ จักรแลนมาแล้ว วันนี้หน้าเหลี่ยมไม่ชอบ หน้าย่นหน้าแก่หน้าเหี่ยวไม่เอาไม่เอา เรามามาร์กหน้าด้วยD2G สวัสดีทุกคนค่ะ กราบสวัสดีนะคะ วันนี้ยายจักรแลน
หอมมันขาดงขาทงหัวใจมักมวนหอมมันขากวนมีบุญบ้านใดต้องหอมมันขาแนวมักเอินมักแซวมักยอง
จะพามา ยกกระชับใบหน้าวีเชฟ ด้วยมาร์ค D2G มีสารสกัดจากทองคำขาว
สูงเอา
ขาวขาว
แต่งตัวกวนๆส่งเสื้อใส่บ่คือไผเป็นมอเตอร์ไซค์พาไปหายกให้เดาออก
หน้าเหี่ยวเหี่ยวย่นย่นของยายจักรแลน จะเต่งตึง สวัสดีทุกท่านค่ะ ขออนุญาตแชร์ตัวเองสักครู่
คนเมืองหลายแห่งมวนแห่งมักยองเต้นจนดินไงงองยองยอง
เดาเดาเดา
หอเดาหอเดา กาโดด
หน้าต้องนิ่งๆเข้าไว้หน้าต้องนิ่งๆเข้าไว้ เรามาร์กหน้าอยู่
ลงเดา
หน้าจะวีเชฟด้วยมาร์ค D2G สวัสดีโค้ชปองแหน่งค่ะ
เดาเดาหอเดาหอเดา กาโดด
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคน
เดา
วันนี้เรามากับมาร์กหน้าD2G มันมองไม่เห็นอาย กราบขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ หน้าเหี่ยวๆของยายจักรแลน จะวีเชฟขึ้น จะตรึงกระชับไร้รอยเหี่ยวย่นด้วยสารสกัดของทองคำขาว ในมาร์ค D2G ซองนี้กล่องนี้ เดี๋ยวจ้าสำคุณให้ฟัง มาร์คชนิดลอกออกเป็นมาร์คหน้าที่ทำมาจาก alginate กูก็ไม่รู้ว่ามันแปลว่าอะไรไม่ต้องถาม สารสกัดที่ได้จากสาหร่ายทะเลสีน้ำตาลจากประเทศนอร์เวย์ภาษาอังกฤษอาจจะไม่ชัดเจนนะคะณจุดนี้ ช่วยบำรุงผิวได้อย่างล้ำลึก ช่วยเผยเซลล์ผิวใหม่ช่วยเติมเต็มความชุ่มชื้นให้แก่ผิว
อยู่ข้างตู้รถแห่เต้นบ่แค่สื่อพากันไหลมือถือ
หน้ากูจะเด็กหน้ากูจะเด็กหน้ากูจะตึง
ให้คน เห็น
กราบขอบพระคุณทุกคนขออนุญาตแชร์ตัวเองสักครู่
คนเบิ่งหลายแห่งมวนแห่งมักยองเต้นจนดินไงงอง
ฟังเพลงกันไปก่อน
ยองยอง
เฮ้
เขาเดาเดา
ทำหน้า เรื่องไว้
กาโดดเดากาโดดเดากาโดดเดา แบบลงเดาแบบลงเดาแบบลงเดา
มีฮอ
ตีลังกาเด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 า เขาเดาเดาหอเดาเดาหอเดาเดากาโดดเดา
ขออนุญาตสักครู่ เรา นั่งเฉยๆอะแชร์ให้ได้ไหม แชร์ตรงนี้ <laughs> เราจะไม่ขำกันเองนะขณะนี้ ไม่มีเน็ตว่ะ เรามาเดากันเดารับหน้าใหม่ เดี๋ยวผ้าถุงหลุด ยายแก่แล้วเพราะอย่างนี้ ผ้าถุงหลุดหมดแล้ว มาเด้ากัน ขออนุญาต กราบสวัสดีทุกคนค่ะ มันมากบอกเลย หน้าแบบนี้ หน้าแบบนี้หน้าแก่ๆของจักรแลนของยายจักรแลนเอง ในเมื่อเราเข้าสู่วัยอันชราแล้ว เราก็ต้องหาตัวช่วย ตัวนี้มาร์กหน้า D2G ยกกระชับตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้บอกเลย ครั้งแรกที่ใช้อีจวงมึงไปหาซื้อใช้เอาด้วย ไป ในขณะที่เรารอให้หน้ามันเซ็ตตัว เราก็จะมาม่วนกันค่ะ ไม่รวด เพลงอะไรมา เราก็เต้นหมด ยายเอวดีครับ หน้าเด้งเอวเด้งคอย ถึงแก่แล้วหน้าก็เด้งได้ เอวยายดีครับ กราบสวัสดีค่ะ
ฮักเธอแพงกว่าทวิตเตอร์เทรนด์หนึ่งของโลกพุ่นใดฮักฮักฮักเธอแพงกว่าการบินไทยฮักหลายกว่าฟ้าพุ่นเด
อย่ายิ้มอย่ายิ้ม หน้านิ่งๆไว้เรามาร์กหน้าอยู่
ฮักฮักฮักเธอแพงกว่าสึนามิที่เกิดขึ้นในทะเลฮักฮักฮักเธอบอกกับใจพร้อมเปโอนไว้ให้เธอเลยล่ะ
กราบสวัสดีทุกคนค่ะ อยากจะหัวเราะแต่หัวเราะไม่ได้
เห็นผู้สาวงามงามเนียนเนียนอย่าคึกนำใด อย่าทำเป็นเที่ยวไล่โพดภัยไปทั่วทีบนะ หูอยู่ตัวใจเฮาบดดีคือจังหน้าตา ฮักแต่เฮาคนเดียวก็พอแล้วละเด้อ อย่าคิดอย่าคิดตัวกัน
ยายผ้าถุง
บทสันตายแท้ละเธอ
ใส่ผ้าถุงไม่เป็น
ถ้าเธอนั่นตัวเฮาเฮาสิเผาบ้านเธอเด้อตัวเฮาขอให้ไอจีลมเฟซถือถล่มทั่วลงบ่ฟื้นเด้อเด้อเธอถ้าเธอนั่นตัวกันขอให้เป็นมันจอยเด้อถ้าห่วงชีวิตน้อยๆให้ซอยฮักเดียวใจเดียวเข้าใจบ่ห้ามตัว
ตัวเขาขอไอจีลม ไม่ตัวนะมาร์คD2G
ห้าม
ยกกระชับวีเชฟนะ
ห้ามตัว
กราบสวัสดีทุกคนค่ะ
ไม่ไหวแล้วจริงๆก็โดนเธอทิ้งฉันก็แทบจะตายหนหวยนะที่ไม่ได้ตัวนะจ๊ะเพราะเธอน่ะสวยรู้อยู่แล้วว่าตัวเขานั้นไม่ใช่ป่วย
ขอต้อนรับเข้าสู่สถานีแห่งความสุขแห่งความมั่งคั่ง บ้านในความสุข
number one ก็ต้องเป็นเธอไม่ได้อวย
ใครยังไม่ยิ้มเข้า มาสถานี
Come on baby you can be my lady ขอโทษเธอเราดีกันนะโอเค
นี้ ใครยังไม่เบิกบานเข้ามาสถานีนี้
ให้อภัยกันในตอนนี้คงจะดีเหลือเกินอย่ายิ้ม
ฮักฮักฮักเธอเพราะเป็นว่ากูกันพร้อมหาให้ได้สุยอย่างฮักฮักฮักเธอเพราะเป็นว่าในหนังตายแทนก็ได้พุ่นเด้
อย่าจักรแลนเอลดีคักสู
ที่เขาบอกทั้งเบิดเธอตอบได้แค่โอเค
<laughs> สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะคุณพี่มนอะไร
ฮักเขาแล้วห้ามเทเข้าใจ ตรงกันเด้
คุณพี่ก้อยหรือเปล่าใช่ไหมเอ่ย
อย่าคิดอย่าคิด
วันนี้มีผู้ช่วยด้วยค่ะฟาดเบิ้ง
ตัวกัน บ่สั่นตายแท้ละเธอ
แนะนำตัวค่ะ
ถ้าเธอ
<laughs> นั่งมาร์กหน้าอยู่ทางนู้น
นั่นตัวเฮาเฮาสิเผาบ้านเธอเด้อตัวเฮาขอให้ไอจีลมเฟซชื่อถ้าลมทั่วลงบ่ฝืนเด้อเด้อเธอ
ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ค่ะ
ถ้าเธอนั่นตัวกันขอให้เป็นมันจอยเด้อถ้าห่วงชีวิตน้อยน้อยให้ซอยฮักเดียวใจเดียวเข้าใจบ่ห้ามตัว
อยากหน้าตึง วีเชฟหน้ากระจ่างขาวใสหน้าสุขภาพดีหน้าเกิดใหม่ มาร์กหน้าD2G ช่วยได้ มาร์กไปเลย
ห้ามตัว
15 นาที 30 นาทีมาร์กทิ้งไว้ เอาที่คุณเบิกบานค่ะ วันนี้มีผู้ช่วยด้วยค่ะผู้ช่วยจังไหนนั่งอยู่ซื่อๆเนี่ยแม่ ผู้ช่วยนั่งอยู่ซื่อ
No no
ยันเจ้าของยิ้มเลยปากกาเต็น
no
เราจะบริหารเอวก่อนเพลงนี้
ห้ามตัวตัวตัว no no นะ
ไปเราจะไปกันต่อ ใครที่ยังไม่ใช้มาร์กหน้าของเราจะเป็นแผ่นแบบนี้ มันจะมีส่วนผสมของทองคำขาวมีส่วนผสมของเพชร
จัดฟันนากะบอก
นะ อยาก
บ่ได้
รอยเหี่ยวย่นหายอยากหน้า V shape V shape อย่างเงี้ย เอาไปมาร์กซะ เฮ้เฮ้ สวัสดีค่ะ
น้องหัวจะหูมือนี้
สวัสดีทุกคนนะคะ อาจจะมองไม่เห็นคอมเมนต์มันไม่ค่อยขึ้นเนาะ
ว่าคนที่บ่มีค่า คนที่อายตามหาคือคนสวย น้องนั้นมีแค่ใจฐานะบ่ได้ร่ำรวย เลยที่คนสวยเอาใจอายไป น้องกะฮูว่าน้องหน้าตาสู้ไผบ่ได้จังใดจังใดก็แพ้เขา เอา one two three บ่ได้ดัดฟันหน้ากะบอกผมบ่ได้มีนมใหญ่ๆคือเขา
สู้สิ ใหญ่คือเขา
น้องบ่ได้อวบได้ขาวอายเลยทิ้งไป น้องบ่ได้มีซ้ำเขาเลยต้องปวดร้าวไปทั้งหัวใจ ก็ย้อนว่าเฮาบ่ใหญ่เลยต้องแพ้เขา
เฮ้สวัสดีค่ะ
เฮ้ วู้
อ้าวทำไมมันไม่มีเน็ตล่ะเครื่องเนี้ย
ต่อไปก็ขอให้อายโชคดีกับคนที่ฝัน ให้เขาคนนั้นหักเจ้าเบิดใจ ส่วนน้องคนนี้สิถอยออกให้ไกลไกลปล่อยให้อายไปมีแห้งนำเขา
สวัสดีค่ะมาเบิกบานกันสถานีนี้
น้องกะหูว่าน้องหน้าตาสู้ไผบ่ได้จังใดจังใดก็แพ้
ถ้าผ้าถุงหลุด
เขา
เก็บให้ด้วย
เอา one two three บ่ได้ตัดฟันหน้ากะบ่คมบ่ได้มีนมใหญ่ๆคือเขาน้องบ่ได้อวบได้ขาวอายเลยทิ้งไป
นางกระบอก
น้องบ่ได้มีซ้ำเขาเลยต้องปวดร้าวไปทั้งหัวใจ ก็ย้อนว่าเฮาบ่ใหญ่เลยต้องแพ้เขา เย้ โซโล่ วู้ มาฮ่าเย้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 
มาเบิกบานกันสถานีนี้ มังหน้าใหม่เต้นไป เหมือนจะพูดไม่ค่อยได้แล้ว
น้องกะหูว่าน้องหน้าตาสู้ไผบ่ได้จังใดจังใดก็แพ้เขา เอา one two three บ่ได้ดัดฟันหน้ากะบ่คมบ่ได้มีนมใหญ่ๆคือเขาน้องบ่ได้อวบได้ขาวอายเลยทิ้งไป น้องบ่ได้มีซ้ำเขาที่ต้องปวดร้าวไปทั้งหัวใจ ก็ย้อนว่าเขาบ่ใหญ่เลยต้องแพ้เขาบ่ได้ดัดฟันหน้ากะบ่คมบ่ได้มีนมใหญ่ๆคือเขาน้องบ่ได้อวบได้ขาวอายเลยทิ้งไป
เฮ้ย ผ้าถุงหลุดอีกแล้ว
น้องบ่ได้มีซ้ำเขาจึงต้องปวดร้าวไปทั้งหัวใจ ก็ย้อนว่าเฮาบ่ใหญ่เลยต้องแพ้เขา ก็ย้อนว่าเฮาบ่ใหญ่
สวัสดีทุกคนนะคะ เดี๋ยวก่อน
เลยต้องแพ้เขา
เฮ้เฮ้ ตอนนี้ช่วงเวลาเข้ารายการเราจะย้ำกันอีกที ตอนนี้ได้เข้าสู่กี่นาทีไปแล้ว ก็ไม่ทราบก้าวพยาค่ะกี่นาทีไปแล้วก็จะก็รู้แต่รู้สึกว่าเฮ้ย มันเย็นหน้ามาก หน้ามันเย็นมากเลยทุกคนแล้วมันรู้สึกว่าหน้ามันนิ่มอ่ะ มันเป็นมาร์คที่แบบว่าเฮ้ยเลิศอ่ะมันเป็นผงมาร์กนะทุกคนยังงงมากว่ามันเป็นยังไง อยากรู้ต้องลองอยากรู้ต้องลอง เด้อ
สวัสดีชมรมคนขี้เมา วันพระวันเจ้าก็ไม่เว้นกันเลยนะเก็บทรงไม่อยู่มันเป็นยังไงมันเป็นยังไงทำไมมันเมาอย่างนี้ทำไมมันเมาทำไมมันเมาโดนไปสองสามเทสามเทเทเทสามเทเทเทโคตรดีรู้เรื่องเลยโคตรดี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 ทำไมมันเมาอย่างนั้นมันเมาอย่างนั้นมันเมาอย่างนั้นมันเป็นเพราะควันใช่ไหมมันเป็นเพราะควันใช่ไหมจังหวะมันทั้งถูกใจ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 ทำไมมันเป็นอย่างนี้
ทำไมมันเมาอย่างนี้ โดนไปสองสามที เธอทีดูเรื่องเลย
เก็บทรงไม่ได้
เก็บทรงไม่ได้
ยังไงอะเดินเซเดินหน้าเดินหลังเดินขวาเดินซ้ายไม่ได้อะเดี๋ยวเพื่อนมันทายแล้วเอาไปลงกลุ่มไลน์เดี๋ยวอายอะจะโดนหาว่าคออ่อนเดี๋ยวรอกันตายต้องขายแต่เสียดาย
ไม่ได้แผนเขาไม่หรอ
งานตั้งสติและทำใจต้องนั่งนิ่งๆเก็บทรงดีๆอย่าให้เขารู้เราเมาดีกี่หรือว่าจะเป็นนักการชาลี
เฮ้ย
ลองดูอีกทีเฮ้ยตรงนั้นมองไปเห็นเพหรือว่าตัวนั้นเป็นเพตาเมโอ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 ยตาเริ่มไม้ดีเก็บทรงไม่อยู่มันเป็นยังไงมันเป็นยังไงทำไมมันเมาอย่างนี้ทำไมมันเมาทำไมมันเมาโดนไปสองสามเทสามเทเทเทสามเทเทเทโคตรดีรู้เรื่องเลยโคตรดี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 ทำไมมันเมาอย่างนั้นมันเมาอย่างนั้นมันเมาอย่างนั้นมันเป็นเพราะควันใช่ไหมมันเป็นเพราะควันใช่ไหมจังหวะมันทั้งถูกใจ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 ทำไมมันเป็นอย่างนี้
สวัสดี ดารารับเชิญของเรา สวัสดีค่ะต้องขอต้อนรับสถานีสุความบุกมาขออนุญาตสักครู่
เก็บทรงไม่ได้
คุยในครับ ที่กูเมาจัด เมาเป็นประจำและกูก็ยังยำ
ใครยังไม่ได้ออกกำลังกายใครยังไม่ได้เต้นใครยังไม่เบิกบานมาสถานีนี้ค่ะ
และกูยังเติม เติมอยู่ที่เดิมๆเดิมแล้วก็ตรงกูก็เตะ
มองไม่เห็นคอมเมนต์จริงๆทุกคน
อยากจะพาเธอไปทะเลเธอไม่มีตังค์คงต้องเพย์กูจะแฟนกูแม่งใส่มันก็เอก็แฟนเก่าเธอไม่ค่อยโอเคมันก็คงไม่ต้องกลัวว่าจะเทถ้าเธอเมาก็จะพาเธอไปนอนทำแล้วก็เธอไปนางเอกในละครแต่ว่าเธอน่ะก็เมาในทุกตอนพาเธอไปนั่งดูปอแล้ว
ไม่รู้โทรศัพท์มันเป็นอะไร
เก็บทรงไม่อยู่มันเป็นยังไงมันเป็นยังไงทำไมมันเมาอย่างนี้ทำไมมันเมาทำไมมันเมาโดนไปสองสามเทสามเทเทเทสามเทเทเทโคตรดีรู้เรื่องเลยโคตรดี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 ทำไมมันเมาอย่างนั้นมันเมาอย่างนั้นมันเมาอย่างนั้นมันเป็นเพราะควันใช่ไหมมันเป็นเพราะควันใช่ไหมจังหวะมันทั้งถูกใจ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 ทำไมมันเป็นอย่างนี้
ทำไมมันมาอย่างนี้ โดนไปสองสามที ตอนนี้ ผู้ช่วยกำลังหาชุดอยู่
เก็บทรงไม่ได้
เก็บทรงไม่ได้
เก็บทรงไม่ค่อยอยู่กูก็เมาอยู่ดีมีพลั ของดีสูบแล้วชื่นใจดูดพลังเข้าไปหัวสมองลื่นไหลกูก็เมามากมายฉันเมา
ขีดเส้นให้เป็นเส้นตรงอะเดินตามเส้นก็เดินไม่ได้อะนั่งยิ้มหัวเราะทั้งวันแม่ถามเป็นไรก็ตอบไม่ได้อะเดินโยกอยู่กลางถนนเกือบโดนรถชนหัวใจจะวายอะอาการจะเป็นจะตายเพราะแก้ส่งไม่โยมันเป็นยังไงมันเป็นยังไงทำไมมันเมาอย่างนี้ทำไมมันเมาทำไมมันเมาโดนไปสองสามเทสามเทเทเทสามเทเทเทโคตรดีรู้เรื่องเลยโคตรดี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 ทำไมมันเมาอย่างนั้นมันเมาอย่างนั้นมันเมาอย่างนั้นมันเป็นเพราะควันใช่ไหมมันเป็นเพราะควันใช่ไหมจังหวะมันทั้งถูกใจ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 ทำไมมันเป็นอย่างนี้
สวัสดีค่ะ โดนไปสองสามสี่
เก็บทรงไม่ได้
เก็บทรงไม่ได้
I'm going under, and this time I feel there's no one to save me. This all or nothing really got away, you're driving me crazy. I need somebody
วันนี้เรามีเพื่อนสาวมาร่วมสนุกด้วย เฮ้เฮ้สวัสดีค่ะ โอ้ยมาทำไม <laughs> สวัสดีค่ะพี่ไม้ สถานีแห่งความเบิกบาน หน้าเราทั้งคู่จะวีเชฟ ด้วยมาร์คD2G ซองนี้ <laughs> เอาเพื่อนสาวมาด้วยวันนี้เอาเพื่อนสาวมาเบิกบานด้วย มาเบิกบานกันค่ะ เราจะเต้นกันกี่นาที ดูมาร์คเราเริ่มแตกระแหง เพราะเรายิ้มไปเต้นไป ยินดีต้อนรับนะคะเพื่อนสาวจักรแลนเอง เพื่อนสาวจักรแลนเองค่ะ เราจะไม่หัวเราะเราจะไม่หัวเราะ เฮ้เฮ้ วันนี้เราสองคน มามาร์กหน้าด้วยกัน หน้าเราจะวีเชฟ ด้วยมาร์คD2G เพียงครั้งแรกที่ใช้ นมใหญ่มาก
สวัสดีชมรมคนขี้เมา
เปิดเพลงให้เรา
วันพระวันเจ้าก็ไม่เว้นกันเลยนะเก็บทรงไม่อยู่มันเป็นยังไงมันเป็นยังไงทำไมมันเมาอย่างนี้ทำไมมันเมาทำไมมันเมาโดนไปสองสามที
โดนไปสองสามที
สามทีสี่ทีสามทีสี่ทีโคตรดีรู้เรื่องเลยโคตรดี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 ทำไมมันเมาอย่างนั้นมันเมาอย่างนั้นมันเมาอย่างนั้นมันเป็นเพราะควันใช่ไหมมันเป็นเพราะควันใช่ไหมจังหวะมันทั้งถูกใจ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 ทำไมมันเป็นอย่างนี้
ช่วงนี้อยู่ในขบวนการมาร์คหน้า D2G 15 นาทีถึง 30 นาที เรามาเบิกบานกับมาร์ค D2G มาร์คไปเบิกบานไป ลอกมาร์คมาได้หน้าใหม่ จะก็เลยชอบ
เก็บทรงไม่ได้ยังไงอะเดินเตะเดินหน้าเดินหลังเดินขวาเดินซ้ายไม่ได้อะเดี๋ยวเพื่อนมันทายเอาไปลงกลมลายเดี๋ยวอายอะจะโดนหาว่าคออ่อนเดี๋ยวรอกันตายต้องขาย
รู้สึกว่าเพื่อนสาวจะแหละจะน่ารักมากเลยอ่ะ
เสียดาย มันตั้งสติและทำใจต้องนั่งนิ่งๆเก็บทรงดีๆอย่าให้เขารู้เราเมาดีกี่หรือว่าจะเป็นนักการชาลีเฮ้ยลองดูอีกทีเฮ้ยตรงนั้นมองไปเห็นเพว่าตัวนั้นเป็นเพตานี่โอ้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 ตาเริ่มไม่ดีเก็บทรงไม่อยู่มันเป็นยังไงมันเป็นยังไงทำไมมันเมาอย่างนี้ทำไมมันเมาทำไมมันเมาโดนไปสองสามทีสามทีสี่ทีสามทีสี่ทีโคตรดีรู้เรื่องเลยโคตรดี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 ทำไมมันเมาอย่างนั้นมันเมาอย่างนั้นมันเมาอย่างนั้นมันเป็นเพราะควันใช่ไหมมันเป็นเพราะควันใช่ไหมจังหวะมันทั้งถูกใจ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 ทำไมมันเป็นอย่างนี้
สวัสดีค่ะโค้ชจือเหรียงนะคะสวัสดีค่ะ ไม่รู้ใครเป็นใครก็สวัสดีกันทุกคนนะคะ โดนไปสองสามที อันนี้อาการคนเมา เมามาร์ค D2G ขอบคุณนะคะที่กดไลค์กดแชร์นะคะโค้ช
ส่งไม่ได้
กูอยู่ข้างในคลับ
จือเหลียงนะคะจากประเทศจีนทัวร์จีนของเรานั่นเองสวัสดีจ้า
ที่กูเมาจัด เมาเป็นประจำและกูก็ยัง และกูก็ยังเติมเติมอยู่ที่เดิมๆเติมแล้วก็ตรงกูก็เตะอยากจะพาเธอไปทะเล เธอไม่มีตังค์กูจะเพย์กูจะแบกกูแบกใส่มันก็เอก็แฟนเก่าเธอไม่ค่อยโอเคมากับผมไม่ต้องกลัวว่าจะเทถ้าเธอเมาก็จะพาเธอไปนอนแล้วก็เธอเป็นนางเอกในละครแต่ว่า
เรามาเล่ากันสักเพลง ไม่เป็นไร เต้นกันจนเสื้อขาดเสื้อโคตรจะเสื้อจักรแลนขาดไปแล้ว <laughs> เต้นกันจนเสื้อขาดแล้วพี่น้องฟังไป ไม่เป็นไร ขาดขาด เอามาดิ น่ะ กราบสวัสดีทุกคนค่ะ
หอมมันขาดงพาทงหัวใจมามวนหอมมันขากวนมีบุญบ้านใดต้องหอมมันขาแนวมักเอิญมักแซวมักลอง
เจ๊บอกมวน เราจะเล่าเพลงนี้เราจะไป ลอกมากัน เฮ้ย
ตุ้มเอา แต่งตัวกวนๆส่งเสื้อใส่บ่คือไผเป็นมอเตอร์ไซค์พาไป
เราจะเต้นค่อยๆก่อน เสื้อในกูออก เราจะเต้นค่อยๆ
พายกให้เอวออกเงินกันเปแช่กันซื้อน้ำมันเมา
หน้าเราตึงแล้วตอนนี้ เรายิ้มไม่ได้พูดมากไม่ได้นะคะทุกคนอาจจะไม่ได้ทัก
เอาฟิว อยู่ข้างตู้รถแห่เต้นบ่แค่สื่อพากันไล่มือถือให้คนเห็น
ผ้าถุงกูหลุด เฮ้เฮ้
คนเบิ่งหลายแห่งมวนแห่งมักย่องเต้นจนบินไงงอง
สอง เดี๋ยวเราจะมาเล่ากัน
ยองยอง เฮาเดาเดาเฮาเดาเดาเฮาเดาเดากะโดดเดากะโดดเดากะโดดเดาแมบลองเดาแมบลองเดาแมบลองเดา มีฮอตีลังกาเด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 าเฮาเดาเดาเฮาเดาเดาเฮาเดาเดากะโดดเดากะโดดเดากะโดดเดาแมบลองเดาแมบลองเดาแมบลองเดา มีฮอ
กระโดดเด้าจังเลย
ตีลังกาเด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 าสามัคคีเดา
ช่วงหลังผ้าถุงก็หลุด อะไรก็ไม่รู้ทีนี้ จบเพลงนี้แล้วจะไปลอกดู เริ่มลอกแล้ว เราจะบอกว่า หนังหน้ากูเริ่มลอกแล้ว มองหน้าดูจี ยกกระชับ มีส่วนผสมของ ทองคำขาว และเพชร โอ้
อยู่ข้างตู้รถแห่เต้นบ่แค่สื่อพากันไล่มือถือ
มันไหมอะค่ะ
ให้คนเห็น
สวัสดีทุกคนเข้ามาบอกกันด้วยกัน
คนเบิ่งหลายแห่งมวนแห่งมักย่องเต้นกันยินไงงอง
อาจจะไม่ได้ทักใครเลย ไม่ได้ใส่แว่นไม่ได้ใส่บิ๊กอายมองไม่เห็นใครเลย
ยองยอ
สวัสดีนะคะหลุดอีกแล้ว
เขาเดาเดาเขาเดาเดาเขาเดาเดากระโดดเดากระโดดเดากระโดดเดาเมบลงเดาเมบลงเดาเมบลงเดา มีฮอ ตีลังกาเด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 าเขาเดาเดาเขาเดาเดาเขาเดาเดา
กระโดด
กระโดดเดากระโดดเดาเมบลงเดาเมบลงเดาเมบลงเดา มีฮอ ตีลังกาเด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 าเขาเดาเดาเขาเดาเดาเขาเดาเดากระโดดเดากระโดดเดากระโดดเดาเมบลงเดาเมบลงเดาเมบลงเดา มีฮอ ตีลังกาเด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 า
กูตีลังกาเด้าไม่ได้สัว
เขาเดาเดาเขาเดาเดาเขาเดาเดากระโดดเดากระโดดเดากระโดดเดาเมบลงเดาเมบลงเดาเมบลงเดา
หลุดอีกแล้ว
มีฮอ ตีลังกาเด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 าสามัคคีเดา
มวนครับ สวัสดีค่ะ พี่นัท วันนี้สนับสนุนโดย มาร์คD2G ใครอยากเห็นเพื่อนสาวของโค้ชจ๋า ไปดูย้อนหลังนะคะทุกคนค่ะ เจอกันใหม่ไรหน้าบาย